แล้วก็ไปเจอเกมที่ปราบเซียนนะคะ สวัสดีค่ะยายน้อยนะคะ ยายน้อยสนุกเหมือนกันค่ะสนุกมากๆ แล้วก็ไปเจอเกมที่ปราบเซียนนะคะเป็นนับเม็ดข้าวสารเลี้ยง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 
เสก พระเยซูต้องช่วยลูก พระเยซูต้องช่วยให้ลูกต
ยายน้อยก็ตาลายเรียกพระเยซูช่วยลูกด้วยบอกช่วยลูกนับด้วยนับได้461เม็ด ก็รู้สึกมึนหัวนะคะอยู่ในห้องมึนหัวและไอมากพอตอนเช้ายายน้อยก็ ทีนี้ไอเยอะขึ้นแล้วก็มีอยากจะร้องไห้น้ำตาเขาก็ไหลออกมาเองค่ะ สนุกสนานค่ะเพื่อนๆก็ฉุดมือออกไปลำยายน้อยก็ลำไม่เป็นควักกะปิควักปลาร้าไปเรื่อย
จงเฝ้าวอนอธิษฐาน
มีโอกาส
อย่าให้มันมีโอกาส
เตรียมและ
สนุกค่ะพระเจ้านำไปก็สนุกนะคะต้องขอบคุณพระเจ้าค่ะ